สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้จะมาเมาส์ถึงไอเทมใช้ดีซื้อซ้ำให้ฟังกันนะคะ เป็น body lotion ที่ทรายเคยซื้อใช้ซ้ำๆแต่ว่าเป็นตอนที่อยู่ต่างประเทศนะ เพราะว่าตอนกลับมาไทยแล้วเนี่ยบ้านเรายังไม่มีนำเข้ามาขายนะคะ แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เขานำมาขายในไทยแล้ว แล้วทำราคามาดีงามมากด้วยนะคะ หยิบมาปุ๊บเราว่าหลายคนต้องร้องอ๋อแน่เลยอะกับแบรนด์นี้เลย Saint Ives นั่นเองค่ะ เป็นแบรนด์ดังจากประเทศอเมริกานะคะ ซึ่งตัวที่เรา love มากแล้วก็เป็นสูตรที่เรา love มากเนี่ย ก็คือตัวนี้เลยนะคะ คือ Saint Ives Oatmeal and Shea Butter นะคะ เป็น body lotion ที่แบบเนื้อดีมาก ชุ่มชื่นมาก กลิ่นหอมน่ากินมาก แล้วก็ราคา save ตังค์มากๆนะคะ ซึ่งที่เขานำเข้ามาบ้านเราไม่ใช่แค่ตัว body lotion นะคะ เขานำตัวนี้เข้ามาด้วยนะคะ ก็เป็น face scrub ที่แบบขายดีที่สุดอันดับหนึ่งในอเมริกานะคะ แล้วก็มีตัว body wash ด้วยสำหรับใครที่แบบยังไม่คุ้นกับแบรนด์นี้ยังไม่รู้ว่าเขามีจุดเด่นอย่างไร ก็ไปชมกันในคลิปนี้เลยค่ะ Saint Ives เป็นแบรนด์จากประเทศอเมริกาค่ะ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่วางขายบ้านเราเขียนเลยว่า made in ยู เอส เอ นะคะ จุดเด่นของแบรนด์นี้คือเขาเน้นส่วนผสมจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีส่วนผสมของพาราเบน แล้วก็เป็น dermatologist test ก็คือเน้นว่าอ่อนโยนต่อผิวเรานะคะ โดยคอนเซปต์ของแบรนด์เขาคือบอกว่าใช้แล้วจะเป็นแบบ yummy skin คือแบบผิวน่ากัด มีความเก๋กับคอนเซปต์มาก คือใช้แล้วแบบผิวจะมีความแบบเนียนนุ่มไง แล้วใส่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผิวน่ากัดคือเรื่องของกลิ่นนะคะใส่ว่าหลายคนติดใจผลิตภัณฑ์ของ Saint Ives เพราะกลิ่นโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเราก็ใช้เพราะกลิ่นด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกัน อย่างตัว shea butter ที่ใส่ใช้อันเนี้ยกลิ่นจะแบบหอมหวานเหมือนขนมเลยอะคือแบบน่าทานมาก หรือว่าอย่างตัวแอปริคอตมันก็จะมีความแบบสดชื่น fresh fresh แบบ fruity นะคะ ซึ่งเขาเข้าไทยด้วยกันทั้งหมด สาม กลุ่ม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละกลุ่มมีจุดเด่นอย่างไรค่ะ เริ่มกันที่กลุ่มแรกกับ Face Scrub นะคะ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกของแบรนด์ Saint Ives เลย เพราะว่าเป็นสครับที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งในอเมริกานะคะ เขาจะมีให้เลือกด้วยกัน สาม สูตรตามแต่ละสภาพผิวนะคะ สูตรแรกจะเป็น Fresh Skin นะคะ หน้าตาก็จะคล้ายหลอดนี้คือเป็น Apricot Scrub เหมือนกัน อันนั้นใช้ได้กับทุกผิวเลย สูตรต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น Blemish Control นะคะ เหมาะกับคนที่มีปัญหาสิวอุดตันค่ะ ซึ่งเป็น Apricot Scrub เหมือนกัน วิธีสังเกตให้ดูจากแถบสีนะคะ ถ้าแถบส้มอันนี้คือสิว แต่ถ้า Fresh Skin จะเป็นแถบสีเขียวค่ะ แล้วก็สูตรที่สามนะคะ คือ Smooth Nourish อันนั้นจะเป็น Oatmeal นะคะ ที่ใช้ได้ทั้งเป็นสครับแล้วก็มาสก์จะเหมาะกับคนที่ผิวแห้งค่ะ จุดประสงค์ของการใช้สครับนะคะ คือช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเก่านะคะทำให้เผยผิวใหม่ที่มีความเรียบเนียนแล้วก็สีผิวที่ดูสม่ำเสมอมากขึ้นค่ะ ก็ลองเลือกใช้ตามแต่ละสภาพผิวนะคะ แต่ว่าสูตรที่เขาส่งมาให้ไซลองเนี่ย อันนี้จะเป็นสูตรสิว ซึ่งอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับผิวไซมากนัก เพราะผิวไซเนี่ยเป็นผิวแห้งที่ไม่ค่อยเป็นสิวนะคะ แต่เราก็ลอง test มาให้ดูแล้วกัน ไซเลยใช้เฉพาะแนว T-zone ที่เป็นจุดที่เกิดสิวอุดตันได้ง่ายนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเคลมว่าช่วยเรื่องสิวได้เพราะว่ามีส่วนผสมของตัว salicylic acid หรือว่าตัว บี เอช เอ นะคะ ที่ช่วยช่วยในเรื่องของการลดปัญหาเรื่องสิวอุดตันค่ะ สำหรับวิธีการใช้นะคะจะใช้บนผิวหน้าที่แบบมีความหมาดน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นวดตัวสครับลงไปค่ะ กลิ่นของเขาอันนี้จะเป็นกลิ่นแบบแอปริคอตนะคะ แนว fruity ให้ความรู้สึกแบบสดชื่นเลยล่ะ แล้วก็ตัวเม็ดสครับของเขาทำจากตัวเปลือกวอลนัทนะคะ ที่นั่นจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็ค่อยๆนวดเบาๆลงไปบนผิวเรานะคะ อาจจะเน้นในจุดที่แบบเกิดการอุดตันของสิวได้ง่ายอย่างตามแบบข้างปีกจมูกหรือว่าตรงบริเวณคางค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการล้างออกด้วยน้ำสะอาด ความรู้สึกของทรายหลังลองใช้สครับสูตรนี้นะคะ ส่วนตัวจะเห็นผลชัดบริเวณเนี้ยค่ะ ที่เป็นคางใต้ปากที่มันจะชอบขึ้นเป็นแบบไตๆแข็งๆ เหมือนจะมีหัวสิวแต่ก็ไม่มีนะคะ คือหลังใช้สครับลูบเราจะรู้สึกว่าแบบเออมันเนียนขึ้นมันลื่นขึ้นนะคะ แล้วผิวตรงนี้ก็จะนิ่มๆมากขึ้น แต่เราบอกก่อนว่าการใช้สครับแบบนี้เหมาะกับผิวที่เป็นแค่สิวอุดตันนะคะ ไม่ใช่เป็นสิวอักเสบสิวหนองอยู่ การใช้สครับไปขัดบนหัวสิวมันจะยิ่งทำให้เกิดการระคายเคืองมากขึ้นนะคะ ดังนั้นอยากเลือกใช้สครับก็ต้องดูสภาพผิวของเราก่อนด้วย แล้วก็ตัวนี้เขาเขียนว่าสามารถใช้ได้ทุกวัน แต่ส่วนตัวเราแนะนำนะว่าการใช้สครับไม่ต้องใช้ถี่มากขนาดนั้นก็ได้ อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งก็ได้สำหรับคนผิวมันผิวผสม แต่ถ้าผิวแห้งแบบทรายส่วนตัวทรายจะใช้อาทิตย์ละไม่เกินหนึ่งครั้งค่ะ ต่อกันด้วยกลุ่ม Body Wash นะคะ จะมีให้เลือกด้วยกัน สี่ สูตรค่ะ ขอแบ่งเป็น สอง กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยจะช่วยในเรื่องการผลัดเซลล์ผิวด้วย ก็จะมีเม็ด bead นะคะ ก็จะมีสูตร Apricot แล้วก็สูตรนี้คือตัว Sea Salt and Pacific Kelp นะคะ ที่ใส่ใช้อยู่ ตัวนี้ตัวเม็ดสครับก็คือมาจากเกลือทะเลนั่นเองค่ะ ส่วนอีก สอง สูตรจะเป็นวานิลากับ oatmeal นะคะ จะช่วยในเรื่องบำรุงผิวให้ชุ่มชื่นไปด้วย ซึ่ง สอง อันนั้นบอกเลยว่ากลิ่นแบบหอมขนมขนมน่าทานมาก ส่วนอันนี้จะเป็นกลิ่นแนวแบบสดชื่นให้รู้สึก fresh นะคะจุดเด่นของสูตรสีเขียวเกลือทะเลที่ใส่ใช้อันนี้นะคะ คือรู้สึกว่ามันประหยัดเวลามาก ไม่ต้องมานั่งอาบทีนึงสครับทีนึงสามารถแบบอาบน้ำแล้วแบบขัดตัวไปได้เลยนะคะ แล้วให้ฟองเยอะมาก ปกติเนี่ยถ้าเป็นสครับในตัวอย่างเงี้ยมันจะให้ฟองไม่ค่อยสะใจอะแต่ตัวนี้คือแบบฟองเยอะล้างออกง่าย แล้วก็ตัวสครับของเขาเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าบาดผิวนะคะ หลังอาบจะรู้สึกเลยว่าแบบมัน fresh ขึ้นนะคะ ผิวจะมีความเรียบลื่นมากขึ้น แล้วกลิ่นคือแบบดีงามมากวันไหนอากาศร้อนๆใช้ตัวนี้จะรู้สึกแบบกระปรี้กระเป๋าขึ้น ซึ่งส่วนตัวเราจะชอบใช้มากคือหลังออกกำลังกายนะคะ ที่แบบเหงื่อเยอะๆ มีพวกคราบไคลอะไรเงี้ย ใช้อาบตัวนี้จะรู้สึกว่าแบบเออสะอาดดี ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เพิ่งมาได้ลองใช้แล้วเรารู้สึกประทับใจอะค่ะ และสุดท้ายก็คือ Body Lotion ที่เป็นตัวที่เรา love และซื้อซ้ำนั่นเองนะคะ บ้านเรามีขายด้วยกัน สอง สูตรนะคะ สูตรแรกคืออันนี้ที่ใส่ใช้เลยสีส้มนะคะ จะเป็นสูตร Oatmeal and Shea Butter ค่ะ ก็จะเหมาะกับคนผิวแห้งเน้นเรื่องเติมความชุ่มชื่นแบบจัดเต็มนะคะ ส่วนอีกสูตรหนึ่งค่ะ จะเป็นสูตรวิตามิน อี กับอะโวคาโดนะคะ เน้นเติมความชุ่มชื่นเหมือนกัน แต่เนื้อจะเบากว่าสูตรนี้นิดนึง เหมาะกับทุกสภาพผิวค่ะ มาดูเนื้อกันนะคะ โลชั่นของเขาเป็นเนื้อแบบโลชั่นจริงๆ คือมีความเหลวแบบโลชั่นเลย ทั้งๆที่อันนี้เป็นแบบสูตรผิวแห้งแล้วเป็น shea butter นะ หลายคนได้ยินคำว่า shea butter จะค่อนข้างกลัว จะรู้สึกว่ามันจะเหนียวจะข้นนะคะ แต่อันเนี้ยลูบให้ดูเลยว่าแบบลื่นมาก ลื่นปรืดมาก แล้วก็ซึมผิวได้ง่ายมาก และไม่เหนอะหนะนะคะ ส่วนตัวสำหรับทรายที่ใช้แบบครีมเนื้อข้นมาตลอด ตอนแรกเราก็แบบ เฮ้ย มันไม่ มันไม่ข้นเลยอ่ะ มันจะเอาไหวไหมอะไรเงี้ย แต่ก็พิสูจน์มาแล้วว่าตอนที่อยู่เมืองนอกเราก็ใช้สูตรนี้มันเอาอยู่จริงๆนะคะ ซึ่งใครที่แบบผิวค่อนข้างแห้งง่ายอยู่ห้องแอร์ตลอดอะไรเงี้ย เราอยากให้ลองสูตรนี้ดูนะ แต่ถ้ารู้สึกว่าแบบอยากได้เนื้อเบามากจริงๆ ก็เป็นสูตรอะโวคาโดอีกสูตรหนึ่งได้ค่ะ สำหรับเทคนิคการทาโลชั่นของทรายนะคะ คือหลังอาบน้ำเสร็จแล้วแบบโบกโลชั่นตามทันทีเลย ไม่ทิ้งไว้จนตัวแห้งแล้วค่อยมาทานะ มันจะซึมช้ากว่า ถ้าตัวเรายังมีความชุ่มชื่นข้างในอยู่อะค่ะ เวลาที่ทาโลชั่นลงไปแล้วเนี่ย จะรู้สึกเลยว่าผิวมันอะชุ่มขึ้นทันที แล้วก็โลชั่นซึมง่ายด้วยค่ะ ยังคงอินกับการทาโลชั่น เราว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอินกับสิ่งนี้เพราะว่าเรื่องของกลิ่นด้วยล่ะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นแนวแบบขนมหอมหวานๆนะคะ ซึ่งสำหรับทรายเนี่ยจะเป็นคนชอบใช้กลุ่มทำความสะอาดผิวในแบบสไตล์แบบสดชื่น แต่พอเป็นทาตัวเราจะชอบกลิ่นสไตล์หวานๆแล้วรู้สึกแบบทาแล้วผิวมันดูน่าทานดี เป็นไงบ้างคะ ได้ทำความรู้จักกับแบรนด์ Saint Ives กันไปแล้วสำหรับใครที่อยากลองใช้นะคะ ตอนนี้หาซื้อง่ายมาก ร้าน Boots Watsons Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตเดอะมอลล์เอาว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยแหละค่ะ เดินเข้าไปมีขายนะคะ ที่สำคัญ proud to present มาก ๆ ว่าราคาเลิศมากนะคะสำหรับตัว Face Scrub อันนี้ ร้อยเจ็ดสิบ กรัม ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และสำหรับตัว Body Wash อันนี้ที่สุดของเจจริงๆ สี่ร้อยมิลลิลิตร อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท คือใช้จนลืมกันเลย แล้วล่าสุดอะใส่ไปเห็นใน Watsons กับใน Boots อะเขามีโปรแบบชิ้นที่ สอง บาทหนึ่งหรือว่าโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะลดแล้วแบบเฮ้ยเหลือขวดไม่ถึงร้อยควรค่าแก่การตุนมากๆ และสุดท้ายลูกรักของเขา Body Lotion นะคะ ขวดใหญ่ขนาดนี้ หกร้อยยี่สิบเอ็ดมิลลิลิตร เกินครึ่งลิตรมาอีกนะ อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ ก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ ส่วนตัวบอกเลยว่าเรา love Body Lotion มากจริงๆ แล้วก็จะซื้อใช้ซ้ำแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย